คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แวว
เขาเคยเปิดว่าเป็นติเพลงนี่ ไม่ใช่เคยเปิดเป็นบอ
ที่จะคื นมาใหม่ มันเป็นเรื่องเท็จจริงแค่ไหน ข้อมูลนี้ไงเป็นสำเนา รายา ก็เมื่อไม่นานน้องไปซื้อดอก
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อน
เขาบอกเป็นพันยาถูกต้องตามใบทะเบียน
ขอเสียงลบมาดิ ผลิตราชนาวี
ยัง
มิสแกรนด์เขาสวนกวาง
ข้อมูลมา ไม่เพี้ยน
ต่อของเล่นสีไรหอกจากหอดอก
แฟนคนหนึ่งยังเป็นนักเรียน
โอ้ย สวัสดีค่ะ
แต่พี่ยัง
ผลิตราชนาวีมิสแกรนด์
โกหก หลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลง
เขา สวน กวาง
นรก
อุ้ยขอสีไรหอกจากหอวันนี้สู
หลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลง
ห้องข้างนี่สิบลำคาญแล้วติ
นรก รู้อยู่เต็มอกว่าน้องมี
ขอโทษด้วยค่ะ ว่าน้องมี
ข้อ
ข้อมูลเอากูกินไก่ย่างก็ได้คืนนึงเลยบอ
ขอกลับลบแน่
แต่ยาสิสูนเด้ออายเรื่องจริงใช้นางเบาบอดแมนอายมีแฟนได้อยู่สู่บ้านสู่บ้านโอ้ยสู่บ้านสู่บ้าน
อัน ไปมีสแกนแต่ว่าขึ้น
ไปพอยาสิสูน
คืออย่างเอาตอง
ไม่บอกละว่ามี
พี่นางสิริพร
คือพี่นางสิริพรบอกค่ะ
บ่มีครอบครัว
ฉันว่าฉันเป็นมิสแกน
ยังจังสวย หน้า
จังไหนจังมาขึ้นเป็นไงสิริพรออกไปพ้องแท้
คนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคน
ช่วยด้วย
มิสแกนอ้วน
สองนั้นเป็นแม่ค้าตำส้มเขาอยู่นิคมคำสร้อยนั้นไง
ไม่คือมิสแกนหรือพี่นางคะนี่ช่วยตอบ
สวัส สวัสดีพี่เอกชัย
ผู้ใดมาปากเสียแต่กูสินับไปเหยียบปากหอยแง่ดอก
ชุดเซ็กซี่มาก
ยายฉันบอกข้ามหยาบเลยวันนี้ขอโทษนะคะพี่น้องแม่อาจจะซูน
ชุดเซ็กซี่มากครับ
ชุดเซ็กซี่ขอบคุณพี่นิวนะคะที่ยังติดตามน้องโมอยู่นะคะวันนี้มิสแกรนด์ของสกวาง
ปักกี้ปักก้าสวยจัง
มาพร้อม สวัสดีปากี้ปากกานะจ๊ะมิสแกรนด์ชุมแพค่ะบอกนิวมิสแกรนด์นี่อย่างของมันยอมเพื่ออย่างก่อน
ยโสธร
รวบรวมมาแล้ว
สวัสดีนิวมิสแกรนด์ยโสธรและกาสวัสดีโอนนะคะมิสแกรนด์อ่าบัตบัตผือ
บ้านผือ ผู้ใดยุ ยุอันอำเภอใดบอกว่าเป็นมิสแกนเร็วๆ
เออ
สวัสดีสามพันหนึ่งร้อย
อำเภอมา
เอฟ ซี จากเวียงคุกหนองคาย
มื่อนี้ เอฟ ซี เวียงคุกนะคะ
เด้ออายเรื่องจริงใช้
มิสแกนเอง
อันผู้ใดอยู่อำเภอใดบอกมาคอยสิเอิญให้ว่าเป็นมิสแกรนด์อำเภอนั้นอย่างเช่น
สู่บ้าน
มิสแกรนด์กุมภาวะ <laughs>
ตัว ในบ้านก็มีครอบครัว
มันเขาติดตามอย่างก่อนต้อง
อีตากีวาปาร์ตมาเป็นหมอลำซิง
ก็มีครอบครัวได้จังไหนจังตัว
โอ้ยส่งในอันส่งในคอยโลแม่พี่น้องมันมาอยู่กี่โพ
อยู่วังน้ำเย็น
อันมื่อนี้สิมีแกนแตงโมติดตามอ่ะ
คนนี้อยู่ เย็นเริ่มสร้างเงินเป็นแฟนตั้งตรงก็อยู่นิคม
มิดแคนแลนด์
อัน
ชมซอยนั้นไง
อันสวัสดีแม่สมควรนะคะมิสแกนอุดรธานีนะคะนายสมควรเก่งขาวมิสแกนอุดรธานี
โดดโดดมาไดโนเสาร์สีชมพู
ที่เหยียบปากเอาดอกโนดปากปากเสีย อันนี้ด้าดองด้านุ่มนะคะ
มากัดในรับตัวมิดแกนเขาสนกลาง
มิส
กาตามมา คงดิน
น้องเลือดเนี่ย มิสแกน
รวบรวม ล้น
น้องเรือ พายพาย
แล้วล้วนๆแต่เป็น
<laughs>
สวัสดี สี่พัน คนพี่น้องค่ะคิดฮอดสุขุสุขคนนะคะมานี่
มิสแกนโคกโคยโด
มิสแกนท้าบอ เอาเขาติดตามอย่างก่อนมื่อนี่ได้แซลมอนแล้วก็มา มื่อนี้มีบักแลดิสนะคะพี่น้องขาไปหาย้วน
แลดิสดูอีกรอบ
แมคโคร แลดิสนะคะ
อีกรอบ
บอกเคยกินเกิดมาบอกเคยกินแลดิสแต่ไปพออยู่แมคโครมีอีหลีกินไปกินมาหละคือบอกอีหยังก่อ หัวใช้เท้าดิบ <laughs> แต่ว่าแลดิสกับแซ่บอยู่เด็กคืออันเมียฝรั่งกินซุปเมนูหน้าซุปเมียฝรั่งที่เมืองนอกมันกินเนาะ
กอไก่ละตัวอีอ้วน
มันหึ่นหึ่น หึ่นอีหลี
มิสแกนศรีสะเกษนะ
มีการที่เก็บว่าเอา
ว่า
เอาอำเภอไหมว่าเอาจังหวัด
น้องนี่ก็อยากหูเดเด
เอาบ้านเอาอำเภอ มิสแกนบ้านหนองกรุงอย่างสิ
มิสแกนน้องกี่บุรีรัมย์
ตำหมูยอก่อน อุ้ยเรื่องเอาสปอนเซอร์แล้วเขามา โทษเด้อจ้าแม่บัวเลี้ยนหนูเรื่องเอาแม่เขามา
บ่ได้จักได้บา
เอาพี่น้อง
ย บ่เคยต่อย
เลือกเอาสปอนเซอร์เขามา อันขอโทษด้วยค่ะแม่บัวเลี้ยนหนูลืมค่ะ
บ่เคยตกหอดทอง
ต้องตามอย่างก่อนหมูยอมา
ไดโนเสาร์สีชมพูน่ารักจัง
น้องแห่งเจ็บหลาย
ชุดประจำชาติเลย
ชุดมีสแกนเขาซึ่งกว่างไหมสัว
เห็นผู้ชายอย่าง
อันเนียน ได้น้ำใหม่น้อยๆมานะคะน้ำใหม่ต้มกับอีปูนะคะโอ้ยมันนี่เมนูหลากหลายนะพี่น้องค่ะ
ลงเป็นกอง
สวัสดีหาพันคนนะคะพี่น้องยังยังสนใจมิสแกนเขาสนกวางอยู่ขอบคุณ
ได้แต่มอง
ตอนแรกกับเบิ้งมิสแกนกันว่ามันสิบ่ได้อัน
ย้อนว่า
สิบ่มีผู้ใดเมืองเนาะสู่
อ่อน
บ่เคยพอ
เอาไปมาผู้เจ้าเขาเลยมักมิสแกนเขาสนกวางอยู่เนาะ
เอามากินแรดิสดูป่ะเนี่ย
บอแล้วดีมันเฮินเดี๋ยวกูกินไอ้โยกตำหุงก่อนตำหมูยอก่อนนะสั่นต้องอ่านคอมเมนต์เลยล่ะ
เอา น้ำพองมีแก่น้ำพองเนี่ยจ้า
มิสแกน น้ำพอง
บาสน้ำพองว่าหันไหม
เอาตำยังหมูยอนะอุ้มเผ็ดๆแซ่บๆแล้วล่ะเนาะ
ขอเพลงรัก พายรักที่แก่งสะพือโอเคได้เลย
ได้เลย มีเสียอย่างอีกตอง ผงชูรส
บอกเคยลอง
กราบขึ้นไงเถอะ
บอกเคยเอ่ยผ่านชายใด
เอา ปากเสีย
ผงชูรสหรือเกลือเนี่ย
หัวใจ
ผงชูรส
ยังบ่
ป้าคือใส่อะไรเนี่ย
ให้เป็น
มันเม็ดน้อย
แฟน น้องก็อยาก
พี่โมโอ๊ย
อยากเป็นคนควง
ผู้ใดว่าอย่าง
มีดอิ่มสิ
เห็นว่าบ่ปานน้องก็อยากอยากสิอยากสิอยาก
ผู้ใดว่ามีอิ่มซิมยะหลอน มันนี่ตำหมูย่อยั่วอยู่แล้วมิสแกนของสันกวางขอบคุณที่ยังติดตามอยู่นะพี่น้องค่ะตอนแรกก็ว่าสิบ่มีผู้ใดมาเมืองช้าฉันก็ว่าเออก็เป็นอย่างดอกอ่อนรถถอ
อยากสิได้แค่แฟนคนหล่อๆแมนแมน
มิสแก
ผู้คนเมืองกับมีดอก
นโกตีสีชมพ
อยากูให้รอ
ไปผู้ใดเว่ากูอยากเหยียบปากได้บาท
ให้ ต้องทนเหงา
สวัสดีหกพันคน
สวัสดี หกพัน คนนะคะขอบคุณที่ยังติดตามมิสแกรนอยู่
อีแทดดี้ปะ อีแทดดี้ปะน้องไม่ลากเหรอติแม่
ยังก่อน
อีแทดดี้
อยากสิแซ่บอยากสินัวเอาผัวมา
มันว่า ลากเหรอติมันเป็นเหม็นคือของแม่
มิสแกนวานอนนิวาส
ท่านนี่ปากเสียเนาะนี่เนาะไม่แม่ได้มาจากตลาดนัดแซบกระดออีหยังก่อน
อยากได้สุมไฟ
มิสแกนวานอนนิวาส
ซื้อ
มิสแกนวานอนยังก่อน
วานอนนิวาส
ปากบ่ดื้อ
มิสแกนวานอนนิวาส
คือกับบ่เดือหน้าบ่มึนบ่ด้านสิจ้าตานต่อผู้ใส่ก็อยากได้ใจ
น้ำบักขามด้วยค่ะ
มิสแกนลอน
ได้แต่รอคอยหา
<laughs>
สิมาเป็นคู่
มิสแกนแคนยอน
อยากอยู่
คอยยานผงชุนรส
อยากอยู่อยากสิมีคู่
มันนี่ใส่ฝาแดงนะพี่น้อง แม่บัวเลียน
อื่นเขา
มิสแกนบัวเลียน
มึงทางท้ายเอียน
คู่คือคน
อีปอบกับเทยแกดูอีวันแมน
ผู้ใดก่อน
มันว่าพี่โมทักทายน้องป๊อปหน่อยครับมันว่า
อัน
ไผ
ป๊อปอันมีน้องป๊อปคนหนึ่งชื่อน้องป๊อปชอบประกวดประกวดวันแมนเนาะแล้วบางตูดแต๋วแตกว่าสัตว์อีแต๋วแตก
ฤดูบอกให้อายได้ฮู
มิสแกนเหล่าเสือโคก
้
<laughs> มิสแกนยังแน่มือนี่รายงานโตดู
นมห่างแถบบักคุ้ย
ผู้ใด <laughs> ผู้ใดว่าฉันน้มห่าง
อยากสิอยาก
ปากพัทรพงศ์
สิได้ผัว
โอ้ย ไม่ได้ใส่เสื้อในเนาะสัว
อยากมี
นมห่างแถบบักคุ้ยนะ
ปากเสียเนาะผู้ใดล่ะสัว
มีคนบอกว่าคือนัดพอไก่เนาะ
ใจแน่
เอามิสแกนมิสแกน
ก็บ่ได้ว่าดอกพี่คันแม่นได้อีหลีสิดู
อ่านดูมิสแกนนะคอ
ครูเปรียบเด้
อ๋อ
ครูเปรียบเป็นประกวดมิสแกนอยู่
อีเปประกวดมิสแกนอยู่ อีเปมันมาจากอหย่างก็ล่ะ
น้องสั่ง
มิสแกน
ฟัง
น้องสังดังมึม
อ่ะสวัสดีเจ็ดพันคนค่ะ
มีคู่
สวัสดีเจ็ดพันคนนะพี่น้องค่ะขอบคุณที่ยังติดตามมิสแกนของสันกวางอยู่
เสมอดามดังกัน คนเฮานั้นมันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวตองมึงอ่านดูได้ไหมอย่าง
แซ่บบ่ดี
แซ่บแต่หมูยอดแซ่บกระดมค่ะถ้าได้ซิมกับหูว่าแซ่บ คิดถึงพี่โมคิดถึงไม่มีเหมือนกันค่ะ
รถแท็กซี่สีชมพู
ผู้ใดว่าฉันเป็นแท็กซี่เมื่อกรุงเทพโต๊ะปากเจ้าของเดี๋ยวนี้
มิสแกนผ้าไหมท่อไอเสีย
<laughs> อุ้ยต้องประแดกความ แป๊บนึงนะครับพี่น้องหมูย่อผดพ่อหมูย่อใบตองอันนี้มาจากใบตองนะฮะ
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะเนี่ย
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
มิสแกรนผีเสื้อสมุทร
มิสแกน
โอ้ย
มิสแกนทอง มีแก่ทองสิครับ
ผู้ใดมามีสแกนนี่อย่างนี่ ปากมีสแกนคอยเสีย เอาเขาสิบ่ฟ้องเขาติดตองเขาบอกไปทัวฮะ
บอแสบเข้ม
ผู้ใดมา รู้ได้ยังไงจันหล่อน ตำหมูยอตำมึงเอาเพชรก็นี่บ่นี่
ใส่กู
บ่ต้องตำโดนเนื้อตำหมูยอตำข้าวเดียวเท่านั้นเอง
กูขอซิมก่อน คันมันบ่แสบกูสิตบมึง
เอาคือแรกกับแม่เถอะลูกแม่ว่าสิตำแซลมอนต่อ
มิสแกนตู้เย็นสีชมพู เขาว่ามันคือตู้เย็นใครว่าแตงโมเหมือนตู้เย็นกดรูปนะยิ้มมาเลย
หวานไป
บัดดีเด้อจ้า ชุดมันคือกะหรี่ฝรั่งแท้
มีคนบอกว่า
อุ้ยคือเมียฝรั่งบอสัน
มีคนบอกว่าอ่ะล่องกลางนมหน่อยสิบล้อผ่านได้ด้วยจ้า
อีหยังก่อน
ล่องกลางนมล่องนมอ่ะสิ
ต่อมึงซิมดู
เขาเขาว่าอันลองนมแหม่รถสิหล่อผ่านใดมันห่างหลาย
บ้านผู้ใดมาบานมฉันนั่นรถสิบล้อผ่านได้ปากเสียเนาะมันก็มีแห้งนอนมีนมเบาๆนี่ตัว
มิสแกนห่วงยาง
มีสแกนยกน้ำหนักปากเสีย เดี๋ยวไปนี่ เอามึงซิมตอนหมูยอเนี่ยเปรี้ยวๆอีกบ่เพิ่มเปรี้ยวบ่
บอกน้ำใส่อีกนิดนึงนิดนึง
อาจารย์มามิสแกนหมูยอพี่พี่พี่จานเขาเตรียมไว้พี่เลิศคืออย่างนี้ มิสแกนบอลนันบอลนี่ขอมิสแกนม้วนเซฟอีแท่นี่นี่มิสแกนอึ่งเผา
มันมามันถึงทหารสี่อีนี่
ผู้ใดสิมาสี่อีมิสแกนเที่ยงค่า
อีแทนดี
บักแหล่ดิสกับมี่ ตำหมูยอจำไปให้แม่แน่
สิไปว่ายน้ำไซจ้าครับว่า
ที่ไม่ไป บ่บายไก่ดอกจ้าบายแล้วเราห่วยนี่ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะห่วยไม่ไงอันเสียเต้นนี่
ไปลักผ้าม่านผู้ใดมาใส่ครับ
แฟนแฟนคลับบอกว่ามิสแกนฮิปโปโปเตมัส
ผู้ใดมาแบบแพนกันบอกว่ามิสแกนฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปอีหยังโอ้ยกูอยากตบปากเอา
เขาให้ค้นทองประกวดยุติครับ
นี่ล่ะหุ่นแซบหุ่นนัวบะหูตีผู้ใดก็มากจะหล่อน
รู้ลูก รู้ลูกไม่ยังไง
ซุปฝรั่งเทาๆมากฉันคืออย่างนี่
รู้จักกะหรี่ก้อมุ้ยหน่อยไปแล้ว
คือกะหรี่
กะลีกอมุย
มิสแก
สวัสดีแปดพันคนหน่อย
น กะหรี่ฮะ
สวัสดีแปดพันคนหน่อยค่ะ
สวัสดี แปดพัน คนนะคะสำหรับมิสแกนของสวนกวางขอบคุณมากๆนะคะ มิสแกนได้ชุดประจำชาติมาจากสโลแกนมาจากไก่ย่างเลิศล้ำเปิดประตูปอนะ
ไม่ได้หลอก
ยำไก่ด้วยป่ะเนี่ย
เดี๋ยวสิยำไก่มิสแกนสิฉีกไก่ให้มึง
มิสแกนนก
โอ้ยอ่านของผู้อื่นแน่ทอ
รักแม่ต้อง
ตำหมูยอแซ่บมันนี่ตำแซลมอน
มิสแกนอึ่งอ่างสีชมพู <laughs> ผู้ใดว่าโมคืออึ่งอ่าง
แต่ว่ามันชุดเท่าต้องหายอยู่ในนอมิสแกรนโมเนาะ
ฟ้าฉีดชาแนลมาเลยเหรอ
บัวเรียนมิสแกน <laughs> นี่นี่
บัวเรียนมิสแกนขอนแคน
บัวเรียนมิสแกนอยู่ในธาตุ
โ
เอา
อุ้ยคุณแม่หนูขอโทษเด้อ
ม บาปอยู่นะ
เปล่าเผื่อความมวลความเสื่อนตบปากเจ้าของก่อน
เห็นแล้วอยากกินนมเย็นเลยครับ
ต่อไปต้องวางก่อนต่อไปตำแซลมอนคุณต้องถือแซลมอนให้คุณโมนะคะ
เอาวางเหรอ แซลมอน
วันนี้
นี่แซลมอน
ตำแซลมอนแซลมอนต้องเป็นแบบไหน
มิสแกนอึงลึง
ผู้ใดมามิสแกนอื่นลืมยะหล่อน
ปาร์ค
ปากอีกปากเสียเนาะ
ใช่ไดโนเสาร์เมื่อวานของมิสแกนขอนแก่นไหมครับพี่อาร์ต
ผู้ใด
พี่อาร์ตเออพี่อาร์ต
พี่อาร์มเหรอ
เออพี่ ไม่ใช่พี่อะไรนะ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตที่เป็นที่ส้มตำพี่อาร์ตปากเสียเนาะว่าน้องว่านุ่ง
เออพี่อาร์ต
เห็นว่านี่มิสแกนปาดคอ
ปักเป่าป่าโมดมาแล้วบอกผู้ให้
ปะปะปะบดดิมิสแกนดังแมบ
กูต้องเปลี่ยนเพลงให้มึงยั่วๆว่ะ
เอาบันนี่บีบักนาวลงนะหญิงฮะ
ระวังนมตกใส่โคกนะครับ
ตำแซลมอนนะพี่น้องค่ะเลิศเมนูนี่บ่อ้วน มิสแกนเขาสวนกวางไม่อึ่งลืง อานุต มิสแกนเททิ้ง <laughs> มิสแกนเททิ้ง
มิส
บอสทิมเด้อ
มิสแกนงูเหลือมอิ่มควาย
<laughs>
โมเขากวายมึงขัดเลย
กับว่าฉันข้างมาสู่กับว่าฉันมามีลูกมีพอมีแม่เนาะ
เอามึงเป็นก่อนมาเนี่ย
ว้าว
แห่งไกลแล้ว
วันนี้นะฮะวันนี้ส้มตำ
เออเออ
เออเออ
มิสแกน
เออเดี๋ยวเรารถบัมด้วย
เออ
เฮ้ยไม่อยู่บ้านเราอืม อืม เอาว่าป่ะนี่
มิสแกนโอ่งแดง
สั่นนมดูสั่นมาเอิกดู
โอ้ยมีสาผู้ใดว่าอย่างอีก
มิสแกนองค์แดง
มิส <laughs> พริกปั่นมาแล้วนะคะเอาโคกไปใกล้ มิสแกบเริ่มเข้ามาใกล้ๆแล้ว เผ็ดไหมจ๊ะ ตำแซลมอนต้องรสจัดนิดนึง
บอกเป็นดีเจแน่เอ็มซีแน่
ว้าวว้าวว้าววันนี้นะคะชุดโปรโมชั่นของเรานะคะปลาร้าแม่บัวเรียนในขวดห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ท้าที่ไหน
มิส
ฝาสีแดงห้าสิบบาทฝาสีเขียวห้าสิบบาทและฝาสีทองห้าสิบบาทเท่านั้นท่านผู้ที่ผ่านไปผ่านมาสามารถซื้อสั่งซื้อมาเลยซักปลาร้าดัวแม่บัวเรียนและมาโชว์หมดปัญหาของอะไรที่ได้ดำจากมาซองอยู่ไซ
เออ แต่มาซองอยู่ใส่ด้วย
มิสไดโนเสาร์สีชมพูกินไก่ย่างเขาสวนกวาง
ผู้ใดล่ะ วันนี้ไอ้ป๊าครัวใหญ่ก็เข้ามาไอ้เป่าปลาโมดดังแมบก็เข้ามา
ครับคอมเมนต์
แล้วไอ้เปรมตาเคมันไปไหน
อ๋อไปเมืองทอง
มันไปเมืองทองธานีว่างั้นไปอบรมที่กรุงเทพเหรออีดาเค
โมคือดาโมครับ
ตำแซลมอนนะพี่น้อง มูเจ้าก็ยังมวนเกินคนหลาย ตำแซลมอนนะคะวันนี้ แซลมอนเฟรชเย็นมาแล้ว
มิสแกนขุนน้ำนางนอน
อุ้ยปากเสียนอสัว ฝากพาปากได้ไหม ต้องไม่เอาอย่างนะ เออไม่ต้องเอา ไม่ต้องตามโคตรเอาตำแซลมอน ต้องมึงอ่านด้วยป่ะนี่ ฝากสารให้ตาสุ
น้ำลายฟงเขาโคกเบิดแล้ว
อีนิวบอกว่าไม่ใช่มิสแกรนด์แต่เป็นมิสเตอร์สตาร์
ไดโนเสาร์แม่ลูกอ่อน
โอ้ย
ทำไมแม่ต้องเสียงหวานอีปออีดอก
อุ้ยรถอยู่นะ เลิศ
ไม่ใช่มิสแกนเป็นมิสเตอร์สตาร์
ต้องพอแล้วแซ่บแซ่บ
มากูเธอแห่
ตำแซลมอนนะคะวันนี้
มีคนแซวมึงด้วยต้องคนอ่านฟังนะ
ต้องเอาเอาเพลงลงอย่างหน่อย
พี่โมจมูก นมพี่โมกับจมูกหมอครูเปรมอันไหนมึมึมกว่ากัน
ดังอีเปรมมันไม่ผู้ใดมีสแกนประกวดยกไม่ผู้ใดหมื่มทอยอีเปรมจะคน ตำแซลมอนนะคะวันนี้ วันนี้นะฮะไอ้นิวยโสธรนะฮะดังปากบานมากนะฮะเหมือนหวยญี่ปุ่น
ตัวตัวว่าไฟฟิตเนสดิ
สวัสดีนะฮะไอ้โตโต้แก่งคอไอ้เรือนวิวา ชุดเจ้าสาวตกแต่งงานแต่งมวยต่ำมวยสูงได้หมดเลยที่ไอ้โตโต้แก่งคอ มีแฟนหลายคนแยกกันในร้าน
โอ้ มีคนบอกมึงว่ามิสแกรนด์แตก
ไว้สูเบาฉันไปทั่วให้
แปดพันแล้ว
แปดพันอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากนะคะวันนี้มิสแกรนจะ ทานตำเอ่อตำเลยนะตำแซลมอนนะคะ อันนี้คือลูกแลดิสนะคะ
อีกรอบ
ลูกแลดิสนะคะ
อีกรอบ
ลูกแลดิสนะคะ
เออ ฟาวกินฟาวตายอีไข่ดาว
อีใครอยากอีนั่นตาย รถ
ตัวตัวบักปอบเอ้ย
โตโต้สวัสดีนะคะพี่น้องคะขอบคุณที่ยังติดตามอยู่ ตอนแรกว่าซีบอ่อนเลยพอคนเมืองมิสแกนไลน์
มีคนถาม
ขอบคุณยังติดตามมิสแกนของสกวางขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อ
พี่เปรม
สวัสดีพิมมาดานะจ๊ะน้องนุกเกอร์มุกดาหาร
พี่เปรมชอบหันไปทางซ้ายตลอดเลยค่ะ
โอ้อุบลอุบล
คนมาไม่ทันก็ถามว่าปลาอะไร
พี่เปรมชอบหันไปทางซ้ายตลอดเลยค่ะ
มาไม่ทันก็ใช้ประเด็กแซ่บปลาหนัวแม่บเรียนฝาแดงเลิศ ฝาเขียวเลิศฝาทองเลิศ
เลินนมสาวเมืองขอนแก่น
มาโตหมดปัญหาโก๊กท้าแหลกขี่ตะได้ดำแตกแหลก
นมสาว
เลิศอุ้มแล้วเลิศเลิศอีหลี เลิศ
พบเด็กสิบสามคนที่
เอาแซลมอนมาต่ำเซลล์ยังก่อ
ที่เนินนมโม
ตอนนี้คนกำลังมองนมมิสแกนเขาสวนกวางใช่ไหมจ๊ะ
มิสแกนไข่เยี่ยวไข่เยี่ยวหมา
โอ้ยชูแซ่บปออร่อยจริง
นมโมชิดมากชิดรักแร้
ผู้ใหญ่
เยี่ยอยู่นะ
หกโมงเช้า บอกว่าเขาเลิกมันสนอ
แรดิส
มิสแกนโกสุมหน่อย
ที่ทาอยู่กับน้ำตาคลอจนอีพ่อถาม
เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใหญ่
บอกเพลงอีเติร์นดิ ปาตวดอ
ปลา แรดิสอร่อยมาก แรดิสอิหลีอร่อยอิหลีกินกับเต้าหู้แซ่บ
รักมันคืออะไรรักมันเป็นยังไงมันใช่อาการอุ้งอุ้งหรือเปล่า
เรตติ้งแซงมิสแกนแล้วน้อง
โอ้ย
คิดถึงมันคืออะไรคิดถึงมันเป็นยังไงอาการมันจะมางึกใช่ไหม
นมหรือกล้ามโตโต้
ด่านไซด้วย
ไม่อยากพูดเลยคำว่ารักไม่อยากพูดมันคนนับล้านคนบนโลกไม่อยากพูดว่าคิดถึงเขาเป็นเป็นมังงึกมังงึกคำว่ารักใช้คำว่าอุ้งกันแล้วกัน
นครศรี มีโลมาสีชมพูแต่ขอนแก่นถิ่นนี้มีชุดไดโนเสาร์พันปีสีชมพู
โอเคไหม เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตบหัวใจมาตบที่ฉันอุ้งฉันมางึกทั้งหัวใจไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่เธอทำให้ฉันมา
แซ่บ
กินไก่น้ำแน่
งึกอยู่อย่างนั้นฉันไม่ได้อุ้งเธอได้ไง
เดี๋ยว แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีพี่น้อง
รักมันคืออะไร
ตู้ไปรษณีย์สีชมพู
รักมันเป็นยังไงมันน่าเหมือนเพราะฉะนั้นหรือเปล่า
อ่านมาเลยค่ะคุณต้อง
มิสแกนแม่บัวเรียน
เลิศ
คิดถึงมันคืออะไรคิดถึงมันเป็นยังไงคือหลับตาก็
เพลงแบวคักบ่เขากับหนาเลย
หมอรับเนี่ย
เห็นหน้าเธอใช่ไหม
ซักเพลง
ไม่อยากพูดเลยคำว่ารัก
และเดี๋ยวอร่อย
ไม่อยากพูดมันคนนับล้านคนบนโลก
เลิศและเดี๋ยวอร่อยมาก
ไม่อยากพูดว่าคิดถึงเขาเป็นเป็นมังงึกมังงึกคำว่ารักใช้คำว่าอุ้งกันแล้ว
อุ้มไม่ได้กินไก่ย่างกูเลย
โอเคไหม เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตบหัวใจมาตกที่ฉันอุ้งฉัน
ต้องกูสิไปแล้วล่ะ
หลอกให้ใครเขาเจ็บช้ำสับรางเก่งจริงนะผู้
เออ
ขอเสียงกันบางบนนะพี่น้อง
อีกคำนะพี่น้องก่อนลำลา เลิศ
มิสแกนลูกโป่งสีชมพู
โมตอนมึงกินหน่อไม้เขาบอกว่าเหมือนหมีแพนด้ากินไม้ไผ่
โอ๊ย
บ่ต้องย่านน้องสิไปดีเขาน้องบ่เอาชีวิตเพียงน้องหักเขาซาน้องบ่ว่าอายดอกเก็ดเอาออกจากใจน้องซาอายมีไหมน้องมีได้คือกันอายยองกันยองกันกันละว่าพานมมือพกภาวนาสาธุเด้ออย่าพอกันอีกเด้อ
เหมือนอีตักกี้ดาริดาราเลยอีเลดาวะ
ความหักที่ด
พี่น้องี
บ่มีความหมาย
เดี๋ยวมุกไอจะกินข้าวเราเด้อมันนี่เด้อ
จบจบกันไปเอาง่ายๆแล้วบอกเป็นโสดสมัยสบายใจน้อง
อ่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะวันนี้นะพี่น้องค่ะฟังเสียงรถมานี่ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเรียนห้าสิบบาทเท่านั้นปลาแดงนัวขึ้นตัวเกาปรับรถใหม่นะพี่น้องค่ะ
ก็บอกให้
วันนี้ขอบคุณทีมงานหลายๆคนนะคะนะคะ แม่อานะสวัสดีค่ะ
ไล่ไล่ลากันไป
พี่ตองพี่อุ้มแล้วก็ น้องป้อนะคะสุดหล่อของเรานะคะน้องชายของดิฉันนะคะงางควยออกค่ะ งางควยออกเลิศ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 เห็นไหมคะและก็น้องต้นลุงอุ๋งสาวสวยใบใสนะคะอยู่กับเราตลอดกาลค่ะ สำหรับน้องเติ้ลทำงานอยู่ที่กวดวิชาเป็นอาจารย์นะเด็กๆก็ไม่ขาดแคลนปากนะคะ น้องปอกำลังเอ่ออยู่กับทีมงานพี่แตงโมนะคะวันนี้สวัสดีนะคะจะไปแล้วเด้อคุณแม่ อีผู้หายหลวงไม่ห้าหน้าปากเสียนสัวสวัสดีบีนะคะแล้วก็ ตอนนี้ทีมงานกำลังจะกินข้าวกันตำหมูยอได้ไปแล้วตำแซลมอนนะพี่น้องคะแซ่บอีหลีคือข้าวมันวายอีหลีเลิศเลิศ ต้องเปิดเพลงสิริพรมาลำลาดูกูคือสิริพรประมาณนี้
ได้
สำหรับวันนี้พี่นางสิริพรกะขอลาไปก่อนนะพี่น้องทำบาปพอลงดูต่อ มื่อนี้ขอบคุณหลายๆคนพี่น้องสปอนเซอร์หลายๆคนนะพี่น้องครับว่าจะเป็นมิสแกรนด์จากจังหวัดต่างๆนะพี่น้องเนาะ ชอบปอมมากๆยังไม่ชอบถอน เอามาดิมิสแกรนด์อย่างก็จะมาเปิดเพลงสิริพรให้ฉันบัดนี้
ผู้ใดว่าโมกุสิริพรแน่กดหัวใจ
บ่เป็นมิสแกรนด์แล้วสิริพรอภัยพงษ์ค่ะมื่อนี้อัลบั้มชุดแรกพี่นางสิริพรของเฮา มาปีนึงเลย คือสิริพรที่ดีล่ะสัว
ลองก่อนลองก่อน
บุญบ่สมอายขึ้นไปปวดดวงแดง พ่อฮักแท้แต่ว่าอายบ่โส